และชุดที่ 3 นะครับเต็มตัวแล้วนะครับ
ครับเป็นการแสดงจากทีม DBKT-21 นะครับเป็นการแสดงนะครับเต้นเพลงชวนน้องล่องใต้นะครับ ทำงานแสดงนี้ก็มี นักแสดงด้วยกัน6ท่านนะครับ ก็มีตั้งแต่นายรินชาติโอวัฒนวสกุลนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับ
ครับ พร้อมแล้วสาวมานะครับ
เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดลอกฝัน ถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปักการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่งเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ ว่าอ้ออาอ้อเอ ว่าอ้อเออ้ออา น้องรักพี่นักหนา พี่รักน้องมั่งมา อยากชวนพี่มาเที่ยวใต้ มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบขอท่านครา วันบายบาย ไปน้ำตกรุงชี น้องรักใครรักจริง เอาไปไม่ ไปมา น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปักการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่งเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปักการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่งเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ
คร
ขอบคุณครั
บผมั
บครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีหนึ่งนะครับและโอกาสนี้แน่นอนนะครับขออนุญาตกลับไปเชิญท่านประธานนะครับดร.จินตนันชยาสุภมิตรนะครับ
ครับมอบ
กรรมการติดตามและประเมินนะครับ
ของที่ระลึก
ในส่วนของก
ครับผม
สทช.นะครับมอบของรางวัลให้น้องๆนะครับ ทั้ง3ทีม มอบทีเดียวเลยน้องรับนะลูกนะ ครับ
แบ่งกันถือ
มาช่วยกันถือนะครับลูก เอาของ ในนี้จะรวมไว้อยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง6คน ครับผมและอีกทีมหนึ่งอยู่ไหม ถ่ายรูป ถ่ายรูปเลยนะฮะทุกคนนะครับ
ถ่ายรูปรวมกัน
มี โอเคนะครับ เสียงปรบมือด้วยครับแม่น่ารักจริงๆนะครับ
ตบมือนะครับ
ครับผมครับ ครับผม <laughs> แบกกันนะลูกครับ